ตอนที่ 2 เรื่องก็จะต่อเนื่องจากตอนที่ 1 เลยนะฮะ หลังจากที่พระเอกของเราได้จัดการกับเจ้าพวกไอซ์แบร์ได้แล้ว เขาก็ได้ทำการสกัดเงาพวกมันจงตื่น และในระหว่างนั้นตัดไปดูทางด้านนอกของ gate กันบ้าง ตอนนี้แบ็กยุนโฮก็ถามคุณอันว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้ว คุณอันก็ได้ตอบว่าประมาณ 3 ชั่วโมง ซึ่งข้างใน gate ก็น่าจะผ่านไป 3 วันแล้วล่ะครับ ไอ้ดงซูเมื่อได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าพระเอกซองจินวูตายแล้วอย่างแน่นอน เฮ้อ ดูเหมือนว่าจะมาเสียเที่ยวแล้วนะ ไม่สิ เดี๋ยวก่อน ไอ้เวรซองจินอูนั่นไม่ได้อยู่กิวพยัคฆ์ขาวใช่ไหม แล้วทำไมไอ้หมอนั่นถึงไปลง raid กับหน่วยจู่โจมของกิวพยัคฆ์ขาวได้ล่ะ คุณอันก็เลยตอบไปว่า จริง ๆ แล้วเขาน่ะเป็นคนรู้จักของผมเอง เขาแค่อยากจะลองชมการลง raid rank C ผมก็เลยพาเขามาก็แค่นั้นครับ โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วในทันใดนั้นไอ้ดงซูมันก็เข้ามากระชากคอคุณอันด้วยความเร็วสูง แกคิดว่าฉันโง่อย่างนั้นเหรอ แต่ในขณะนั้นเองแบ็กยุนโฮก็ได้เข้ามาห้ามปรามเหตุการณ์ตรงหน้าฮวังดงซู รีบปล่อยมือของแกออกไปซะ แม่แม่กล้าสั่งฉันอย่างนั้นเหรอ จากนั้นทั้งสองคนก็เปล่งออร่าออกมา และกำลังจะเข้าห้ามหันกัน ไม่นานหมัดที่แข็งแกร่งของทั้งคู่ก็ได้พุ่งปะทะกันเกิดเป็นแรงระเบิดขนาดใหญ่ จากนั้นก็ตัดไปดูทางฝั่งเจ้า rank A คิมชอนกันบ้าง ตอนนี้มันก็กลายเป็นคนสติแตกไปแล้วล่ะฮะ มันได้เดินเข้ามาในป่าลึกจนพบกับซากเจ้าพวกไอซ์แบร์ที่พระเอกนั้นได้ฆ่าเอาไว้ก่อนหน้านี้ กะแล้วเชียวว่าทำไมไม่เจอเจ้าพวกไอซ์แบร์เลยในป่า อย่าบอกนะว่าเจ้า rank E คนนั้นจะเป็นคนจัดการ ไม่หรอกไม่มีทางไอ้หมอนั่นน่ะเหรอจะมีพลังเยอะขนาดนี้ หรือว่านี่จะเป็นฝีมือของเจ้าพวกอสูรขาวไอ้บ้าเอ้ยพวกอสูรขาวมันอยู่ที่นี่ หลังจากพูดจบตัวเขาก็ได้ออกวิ่งหนีด้วยความรวดเร็ว จากนั้นตัดมาดูภายนอก dungeon กันต่อ ปรากฏว่าหมัดที่ hunter rank S ทั้งสองคนได้ปล่อยไป จะถูกหยุดด้วยฝีมือของคุณวูจินชอน เฮ้ยผมไม่รู้หรอกนะว่า hunter ฮวังสงสัยเรื่องอะไรอยู่ แต่เมื่อ 2 เดือนก่อน ผมได้ทำการวัดพลังของ hunter ซองจินวูแล้ว hunter ซองนั้นอยู่ rank E อย่างแน่นอนกองสังเกตการเลยสรุปว่า hunter ฮวังดงซอกนั้นเสียชีวิตจากการสู้กับ monster อย่างแน่นอน ดงซูก็คิดนั่นมันก็เป็นแค่ข่าวโคมลอย เห็นได้ชัดว่าตอแหลทั้งเพ ข่าวที่ปล่อยออกไปมันก็แค่ข้ออ้างในการฆ่าคนก็แค่นั้นแหละ หลังจากนั้นตัดกลับมายัง dungeon ตอนนี้ไอ้ rank A คิมชอนมันก็เจอกับลูกทีมของพระเอกแล้วพอมันเห็นว่าทุกคนรอดมาได้ มันก็เลยประสาทแดกในทันที น้อยแน่ คนอ่อนแออย่างพวกมันทำไมถึงยังมีชีวิตอยู่ล่ะ มีทั้งเสื้อหนาว ทั้งผ้าห่ม แม้กระทั่งเต็นท์และอาหาร จากนั้นมันก็ได้ตะโกนเสียงดัง พวกแกน่ะหน่วยจู่โจมของฉันถูกฆ่าตายจนหมดพอเราไม่มีอาหารและเครื่องสวมใส่ ฉันจะนับ1 ถึง 3 รีบสารภาพออกมาซะใครเป็นคนซ่อนของพวกนั้นเอาไว้แต่ในขณะที่มันกำลังจะพุ่งเข้ามาเพื่อจู่โจมพวกเขาพระเอกของเราก็ได้เข้ามา take down มันจนร่วงไปเลยละฮะหลังจากนั้นเขาก็ได้หันหลังไปแล้วก็พูดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างพวกแกน่ะเลิกซ่อนตัวได้แล้วออร่าชัดขนาดนี้ซ่อนไปก็ไม่มิดหรอกและจู่ๆตรงหน้าของพระเอกเจ้าพวกไอซ์เอลมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาและพวกมันก็มากันเยอะมากซะด้วยไอตัวบอสใหญ่มันก็เลยได้พูดกับพระเอกไปว่ามีด้วยจริงๆสินะคนที่พอใช้ได้ในบรรดาพวกขยะเนี่ยแต่ภาษาที่พวกเขานั้นใช้สื่อสารกันมันก็เป็นภาษาของ monster ละฮะสมาชิกในทีมคนอื่นนั้นฟังไม่ออกถ้าสื่อสารกันรู้เรื่องแบบนี้ก็พอจะคุยกันได้อยู่คือไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะเป็นคนแจ้งให้ฉันรู้ว่ามีคนที่แข็งแกร่งอยู่ในบรรดามนุษย์พวกนี้ฉันก็เลยอยากต่อสู้กับแกสักหน่อยแต่ในเสี้ยววินั้นเองหัวของเจ้าลูกสมุนไอซ์เอลก็ได้ขาดออกด้วยฝีมือของพระเอกนั่นเองหลังจากนั้นพระเอกและแม่ทัพไอซ์เอลก็ได้ประชันดาบกันว้าวน่าสนใจมากๆเลยจะว่าไปแกน่ะทั้งที่ไม่ใช่มนุษย์แท้ๆทำไมถึงไปปะปนอยู่กับหมู่มนุษย์ล่ะดูเหมือนแกจะไม่รู้สินะว่าตัวเองเป็นใครกันแน่พวก monster อย่างเราน่ะมักจะได้ยินเสียงปริศนาบางอย่างคอยบอกให้ฆ่ามนุษย์อยู่ตลอดแต่ว่าพออยู่ต่อหน้าแกแล้วฉันกลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยพวกเราน่ะไม่จำเป็นต้องสู้กันหรอกทำแบบนี้มันจะดีกับทั้งสองฝั่งมากกว่านะส่งพวกมนุษย์ที่อยู่ข้างหลังแกมาซะแล้วฉันจะไม่ทำอะไรแกพระเอกเลยได้ถามสวนกลับไปพวกแกน่ะเป็นใครกันแน่แล้วทำไมต้องต่อสู้กับมนุษย์ด้วยล่ะแต่ยังไม่ทันที่เจ้าไอซ์เอลมันจะได้ตอบอะไรตัวของมันก็ดูเหมือนว่าจะติด bug และวน loop การกระทำก่อนหน้านี้ส่งพวกมนุษย์ที่อยู่ข้างหลังแกมาซะแล้วฉันจะไม่ทำอะไรแกข้อเสนอมันดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะพระเอกไม่ได้เห็นแบบนั้นก็แปลกใจเป็นอย่างมากแต่เขาก็ต้องขอปฏิเสธข้อเสนอของเจ้าไอซ์เอลไปก่อนนี่คิดจะเป็นศัตรูกับพวกเราอย่างนั้นเหรอแต่ฝั่งแกน่ะเสียเปรียบเรื่องจำนวนมากเลยนะเสียเปรียบอย่างนั้นเหรอฝั่งไหนกันแน่ที่จะเสียเปรียบเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้เรียกลูกสมุนเงาของเขาออกมาและในวินาทีนั้นเองลูกสมุนของทั้งสองฝั่งก็ได้เข้าต่อสู้กันและบดขยี้อีกฝั่งให้สิ้นซากฉากนี้บอกได้เลยว่าพระเอกเนี่ยโชว์เทพโคตรเท่เลยในระหว่างที่พวกลูกสมุนกำลังต่อสู้ไปแม่ทัพของทั้งสองฝั่งก็ได้เข้าห้ามหันกันด้วยเช่นกันแต่เจ้าแม่ทัพไอซ์เอลมันก็ตึงมือมากต่อให้พระเอกจะเรียกอีกลิทออกมาช่วยก็น่าจะตึงมืออยู่ดีเราจำเป็นต้องมีกำลังรบที่แข็งแกร่งกว่านี้ระหว่างที่สู้อยู่ไอ้เจ้าแม่ทัพไอซ์เอลมันก็แนะนำตัวข้าชื่อว่าบารูโกแล้วเจ้าล่ะชื่ออะไรฉันชื่อซงจินอูหลังจากแนะนำตัวกันเจ้าแม่ทัพไอซ์เอลมันก็เข้ามาจู่โจมพระเอกพระเอกก็พยายามจะแทงสวนกลับไปแต่มันก็ตึงมือเป็นอย่างมากและในขณะนั้นเองลูกไฟขนาดใหญ่ก็ได้พุ่งลงมาทับร่างเจ้าบาลูโก้เต็มๆและนั่นก็เป็นฝีมือของจอมเวทเงาของพระเอกนั่นเองละฮะแต่ว่าการโจมตีนั้นก็ดูเหมือนว่าจะปลุกไอ้เจ้าแรงเอให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากสลบไป มันเนี่ยก็แค้นพระเอกเป็นอย่างมากและกำลังจะวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะต่อสู้กับพระเอกอีกครั้งส่วนเจ้าบารูโก้มันก็ไม่ได้ระแคะระคายเลยกับการโจมตีแค่นี้และมันก็กำลังจะวิ่งเข้ามาเพื่อต่อสู้กับพระเอกต่อนั่นเองพระเอกที่สังเกตว่าเจ้าแรงเอกำลังพุ่งมาทางเขา เขาก็เลยคิดไอเดียอะไรดีๆขึ้นบางอย่างและในขณะนั้นเองเจ้าอิกลิสก็ได้สะบัดดาบออกไปทำให้หิมะกระจุยขึ้นมาพรางตัวของพวกเขาเอาไว้และหลังจากนั้นเจ้าอิกลิสก็ได้ใช้ดาบอันโตกระซวกเข้าไปตรงกลางท้องของเจ้าแรงเอจนเขาเนี่ยตายคาที่เลยล่ะฮะจงตื่นและนั่นก็เป็นประโยคสุดท้ายที่เจ้าแรงเอได้ยินก่อนจะกลายเป็นอัศวินเงาของพระเอกไอรอนนั่นคือชื่อใหม่ของนายแม่แม่น่าสนใจไม่เบานี่งั้นฉันขอสับแกเป็นชิ้นๆเลยแล้วกันนะจากนั้นเจ้าบารูโก้ก็ได้พุ่งเข้ามาเจ้าไอรอนก็พยายามจะสู้อย่างสุดความสามารถแต่ก็ตามความเร็วของเจ้าบารูโก้ไม่ทันเลยดูเหมือนว่าเจ้าคนเดียวคงจะล้มข้าไม่ได้สินะงั้นก็มัดรวมกันเข้ามันเลยทั้งอัศวินตรงนั้นแล้วก็หัวหน้าของพวกเจ้าด้วยเฮ้ๆได้สิงั้นเดี๋ยวจัดให้หลังจากนี้ก็จะเป็นการต่อสู้แบบ3รุม1ยอมรับเลยว่าไอซ์เอลผู้นี้เนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆเลยพอรับมือกับ3ตัวเอกได้อย่างเยี่ยมยอดแต่ถึงจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนเขาก็พลาดท่าได้เช่นกันพระเอกได้ใช้คมมีดแทงทะลุหน้าอกของมันออกมาแต่มันก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์ลงง่ายๆจริงอยู่ที่แกนะแข็งแกร่งแต่ว่าพวกทหารของแกนะตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะซึ่งอีกฝั่งหนึ่งของสมรภูมิรบตอนนี้พลทหารไอซ์เอลทั้งหมดก็ได้โดนอัศวินเงาของพระเอกนั้นจัดการไปจนหมดสิ้นเมื่อแม่ทัพบาลูโก้ได้เห็นแบบนั้นเขาก็ของขึ้นเป็นอย่างมากพุ่งเข้าไปหวังจะปิดชีพพระเอกพระเอกเลยได้ทำการขว้างมีดสั้นออกไปและใช้ skill ดึงกลับมาแต่เจ้าไอซ์เอลมันก็ได้ใช้มีดสั้นของมันป้องกันการโจมตีไว้ได้ทันแต่แลกกับการที่ดาบของมันนั้นแตกสลายไม่มีชิ้นดีพระเอกเลยได้ใช้ combo ชุดใหญ่เรียกไอรอนออกมารัดตัวของเจ้าไอซ์เอลเอาไว้ตามด้วยใช้จอมเวทโถมยิงลูกไฟเข้าไปใส่มันแต่เจ้าบารูโก้ก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์ลงแค่นี้เมื่อเป็นแบบนั้นพระเอกเลยต้องมาปิด combo โดยการกระซวกท้องของมันและเจ้าไอรอนก็ได้ใช้ค้อนอันใหญ่โตฟาดลงมาจังๆเพื่อเป็นการปิดงานแต่หลังจากที่ฆ่ามันมาได้แล้วเจ้าไอรอนก็ได้ฟาดต่อเพื่อเป็นการซ้ำศพของมันพระเอกเลยต้องเข้าไปสั่งสอนหยุดนะแค่นี้นะพอแล้วเอาแค่พอประมาณหลังจากจบเรื่องราวทั้งหมดพระเอกก็ได้พา hunter คนอื่นๆกลับออกมาจากเรดเกตได้อย่างปลอดภัยแต่เขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะอารมณ์เสียนิดหน่อยนะแบ็คโฮเมื่อได้เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะมีเพียงแค่ hunter rank น้อยเท่านั้นที่ออกมาได้เขาก็เลยลังตัวพระเอกเอาไว้ก่อน รอเดี๋ยวก่อนได้ไหมครับผมมีเรื่องจะคุยกับคุณนิดหน่อยนะเฮ้ยหยุดเถอะครับวันนี้ผมเหนื่อยมากเลยถ้ามีอะไรก็ไปถามคนในกิลด์คุณสิครับเดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อกี้นะไม่ใช่ประโยคขอร้องแต่เป็นประโยคคำสั่งเหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้สมาชิกในกิลด์ของเราหายสาบสูญไปตั้ง6คนนะสักวันผมที่เป็นผู้รับผิดชอบยังไงก็ต้องถามเรื่องราวนี้กับคุณอยู่ดีนั่นแหละครับผมเข้าใจเรื่องนั้นดีแต่คนที่ช่วย2คนนั้นก็คือผมถ้าคุณเป็นคนรับผิดชอบแล้วก็ควรพูดขอบคุณไม่ใช่หรอครับได้ยินแบบนั้นแบ็กยุนโฮ ก็สงบอารมณ์ลงจริงด้วยครับ คุณพูดถูกทุกอย่างเลย ผมต้องขอโทษจริงๆครับ และหลังจากที่พระเอกออกไปได้ไม่นานแบ็กยุนโฮก็ได้พูดกับคุณอันไปว่า คุณอันช่วยทำทุกอย่างเพื่อให้เขามาอยู่กิวเราให้ได้ที ตัดไปยังทางฝั่งของพระเอก และสาเหตุที่พระเอกอารมณ์บอดจอย ก็เป็นเพราะว่าหลังจากจบการลง raid ของรางวัลที่ได้ออกมา ก็มีเพียงแค่ดาบของบาลูโก้เท่านั้น เฮ้ยเป็นเพราะความสามารถเราต่างกับเจ้านั่นเกินไปสินะ ถึงได้สกัดเงามันล้มเหลวทั้ง 3 ครั้งเลย เฮ้ยช่างเป็นผลตอบแทนที่เหนื่อยเปล่าจริง ๆ เลย หลังจากนั้นก็ตัดมายังวันรุ่งขึ้น ซึ่งในเช้านี้ยูจินโฮก็ได้มารับพระเอกตั้งแต่หัววัน เหมือนว่าจะชวนพระเอกไปลง raid ละมั้ง แต่ระหว่างทางฉันอยากให้นายแวะรับใครสักคนหนึ่งก่อนได้ไหม ซึ่งคนที่พระเอกมารับนั่นก็คือแม่สาวซงฮีนั่นเอง พอเธอขึ้นรถมา พวกเขาทั้งสองก็ได้พูดได้ชวนคิดเลยนะ <laughs> แปลว่าแล้วหลังจากนั้นได้นอนหรือเปล่า <laughs> กว่าจะกลับบ้านได้เนี่ยก็เช้ามืดเลย <laughs> ทำให้ยูจินโฮที่ได้ฟังอยู่ ก็คิดว่าทั้งสองนั้นได้เล่นจ้ำจี้มะเขือปอแปะกันแน่นอนอะเมื่อคืนแน่นอน <laughs> อะไรกันเนี่ย ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์แบบนั้นเองอย่างนั้นเหรอ คือว่าลูกพี่ครับ เธอนะยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ ลูกพี่คุกตารางนะครับลูกพี่
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.